สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Predator 4 The Predator โดยภาคนี้ออกฉายเมื่อปี 2018 นะครับ แถมยังเปลี่ยนการออกเสียงจาก Predator เป็น The Predator ด้วย แต่ผมจะขอเรียก Predator เหมือนเดิมนะครับ เพื่อความเข้าใจของทุกคนนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังก็จะเปิดมาที่ยานอวกาศของ Predator 2 ลำนะครับที่กำลังไล่ยิงกันอยู่ แต่ลำที่โดนยิงก็เปิดระบบอะไรสักอย่างทำให้หนีรอดไปได้ ภาพก็จะตัดมาที่พระเอกของเรานะครับที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ และเขาก็เห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างตกลงมาจากฟ้านะครับ พอเข้าไปดูใกล้ๆพระเอกก็เจอเข้ากับหน้ากาก Predator แล้วก็ปลอกแขนอาวุธ ทันใดนั้นคลาสสิก Predator ก็โผล่มานะครับ ทั้งสองฝ่ายเลยเกิดการปะทะกันทันทีเลยนะ พระเอกที่มันใส่ปลอกแขนของ Predator อยู่ ในตอนที่เขาโดนโจมตีปลอกแขนมันก็ได้ทำงานอัตโนมัตินะครับ โดยการปล่อยกงจักรไปใส่ Predator หนึ่งดอก พระเอกที่ได้โอกาสก็เลยรีบหนีออกมาได้ แถมปลอกแขนมันยังเด้งลูกกลมๆออกมาให้พระเอกอีกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ และเราจะได้เห็นว่าตอนนี้มันมีกองกำลังลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ พระเอกก็รีบเข้าเมืองทันทีเลยนะครับ แล้วก็เอาหลักฐานทุกอย่างที่เก็บมาได้ไปฝากให้คนในเมืองส่งไปรษณีย์กลับไปที่บ้านให้หน่อย แถมพระเอกยังพรางตัวแบบ Predator โชว์ไปหนึ่งทีนะครับ และเราจะได้รู้ว่าไอ้ลูกกลมๆที่ปลอกแขนมันให้มานั้นน่ะ มันมีไว้พรางตัวนะครับ พระเอกก็เลยแดกแม่งเข้าไปเลย จากนั้นเขาก็โดนจับไปนะครับ ผมลืมบอกชื่อพระเอกไป โดยพระเอกของเราเขามีชื่อว่าควินแมคเคนานะครับ โดยผมจะเรียกมันว่าควินนะ ภาพก็จะตัดมาที่ลูกชายของควินนะครับ ที่เขามีชื่อว่าลอรี่แมคเคนานะ ลอรี่ก็ได้รับพัสดุที่พ่อของตัวเองส่งกลับมาบ้านแบบไปรษณีย์ไทย ควินที่โดนจับมาก็ถูกรีดข้อมูลแล้วก็บังคับให้บอกว่าเจอกับตัวอะไรนะครับ พอพระเอกพูดว่าเจอกับมนุษย์ต่างดาวก็เข้าทางของพวกมันทันที คือพวกมันต้องการจะให้พระเอกพูดคำนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะยัดข้อหาว่าพระเอกมาเสียสติไปแล้ว จะได้เอาพระเอกไปยัดเข้าโรงพยาบาลบ้า เพราะพวกมันต้องการจะปกปิดเรื่องของ Predator นะครับ ทางด้านของลอรี่ก็ซนนะครับไปเปิดกล่องแล้วก็เอาอุปกรณ์ของ Predator ออกมาเล่น จนมันเผลอไปเปิดระบบอะไรบางอย่างนะครับ ควินก็โดนยัดเข้าไปในรถที่มีแต่ทหารที่สติไม่ดี โดยพี่เข้มคนนี้เขามีชื่อว่าวิลเลียมนะครับ พี่แกก็ถามพระเอกว่ามึงไปทำอะไรมาทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ พระเอกก็เลยบอกว่าก็กูไปซัดกับมนุษย์ต่างดาวมานะสิ พวกมันไม่เชื่อก็เลยขำกันใหญ่เลยนะครับ ด็อกเตอร์แบ็กเกตที่ถูกเชิญมาศึกษาเรื่อง Predator ก็ได้เจอเข้ากับพี่พีตัวเป็นๆเลยนะครับ และพี่เข้มที่ยืนอยู่นี้เขามีชื่อว่าวิวนะ และตอนนี้วิวเป็นคนคุมโปรเจกต์ทุกอย่างของ Predator อยู่ พี่แกก็บอกกับด็อกเตอร์แบ็กเกตว่าไอ้ Predator ตัวนี้มันมี DNA ของมนุษย์ผสมอยู่ด้วย แล้วก็เอาประวัติของ Predator ที่เคยมาโลกมนุษย์มาให้ด็อกเตอร์แบ็กเกตดู มันก็คือไอตัวในภาคแรกและก็ภาค 2 นั่นแหละ ลอรี่ที่กำลังกดอุปกรณ์ของ Predator เล่นอยู่ มันก็ได้ไปเปิดสัญญาณเรียกให้ Predator ที่มันตามล่ากันอยู่อีกตัวมายังโลกนะครับ ขอเสริมนะครับ คือลอรี่เขาเป็นเด็กพิเศษนะ มันพิเศษในแบบที่ว่ามันเหนือกว่าเด็กทั่วๆไปอะไรประมาณนั้น Predator ที่รู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา พี่แกก็ฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็จัดการกระทืบทุกคนในห้อง ยกเว้นด็อกเตอร์แบ็กเกตนะ พร้อมกับเดินไปหยิบเอาชุดเกราะ แต่พี่แกก็ต้องหงุดหงิดสุดๆ เพราะชุดเกราะของแกมันมีไม่ครบนะครับขาดหน้ากากกับปลอกแขนที่ควินเอาไป Predator ก็เลยเอาหน้ากากที่มีอยู่ที่มันแขวนอยู่แถวนั้นมาใส่ แล้วก็เชื่อมกับหน้ากากของตัวเองนะครับ จนรู้ว่ามันอยู่ไหน พอ Predator มันหนีออกมาข้างนอก พวกทหารบ้าในรถมันก็ได้เห็นเต็มตาเลยนะครับ จนยอมเชื่อพระเอก ทุกคนก็เลยวางแผนว่าจะไปจัดการกับ Predator นะครับ แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะ เลยต้องรีบหนีออกมาก่อนไม่งั้นจะโดนฆ่า และเราจะได้เห็นว่า Predator อีกตัวได้มาถึงโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถมมันยังพาหมามาด้วย ควินก็ได้มานั่งคุยกับวิลเลียมนะครับ พี่แกก็เลยถามว่ามึงมาอยู่กับพวกทหารบ้าได้ยังไง วิลเลียมมันเลยบอกว่ากูยิงผู้บังคับบัญชาน่ะ พระเอกก็เลยถามต่อว่าแล้วไอ้ผู้บังคับบัญชาของมึงมันรอดไหม วิลเลียมมันก็เลยโชว์แผลที่หัวของมันนะครับ เพื่อที่จะสื่อว่ามันนั่นแหละเป็นผู้บังคับบัญชา ก็คือมันยิงตัวเองแต่มันไม่ตายนะครับ มันเลยโดนจับมาอยู่โรงพยาบาลบ้า พอด็อกเตอร์แบ็กเกตตื่นขึ้นมาเธอก็ได้เจอกับทุกคนนะครับ เธอเลยจะขอตัวแยกออกไปนะ วิลก็เลยบอกว่ามึงจะไปก็ไปเลย แต่มึงคิดเหรอว่ามึงจะหนีรอดจากพวกนั้น พวกนั้นที่ว่าไม่ใช่ Predator นะครับ แต่มันคือพวกที่ทำวิจัยเกี่ยวกับ Predator นะ ก็คือพวกของไอวิลนั่นแหละ ด็อกเตอร์แบ็กเกตเลยบอกว่ากูเห็นว่า Predator มันกำลังหาอุปกรณ์ของมันที่หายไป ควินเลยบอกกูเป็นคนเอาของมันไปเองแหละ ทุกคนก็เลยต้องรีบไปที่บ้านของควินทันที พอมาถึงบ้านก็หาของไม่เจอนะครับ เพราะไอเด็กลอรี่มันเอาหน้ากากกับปลอกแขนไปใส่เล่นในวันฮาโลวีนนะ แถมลอรี่มันยังโดนแกล้งปาหินใส่นะครับ แต่หินมันดันไปโดนหน้ากาก เลยทำให้ระบบสั่งการอัตโนมัติใช้ปืนติดไหล่ยิงสวนไปบ้านกระจุยทันที และลอรี่ก็วิ่งหนีมาจนมาเจอกับหมาของ Predator นะครับ แต่ก็โชคดีที่พวกของควินมาช่วยไว้ได้ทันนะ ไอ้วิลเลียมมันก็เอาปืนมายิงจ่อๆหัวของหมาเลยนะครับ จนมันเดินเซแบบมึนๆหนีไป ทันใดนั้น Predator ก็โผล่มาแล้วก็จับเพื่อนของพระเอกเป็นตัวประกันนะครับ แถมมันยังสั่งให้ทุกคนทิ้งปืนอีกด้วย และทหารบ้าอีกคนหนึ่งที่มันมีชื่อว่าแบ็กลี่ มันก็มีอาการกระตุกนะครับ จนดึงความสนใจของ Predator ไป พระเอกที่ได้โอกาสก็เลยหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงสวนไป ทุกคนก็เลยพากันสับตีนแตกหนีทันที Predator ก็ตามพระเอกมาจนทันนะครับ แล้วก็กำลังจะเจือนพระเอกทิ้ง แต่ในทันใดนั้น Predator อีกตัวที่มันแกะรอยมา มันก็ได้กระชากเอาคลาสสิก Predator ออกไป และเราจะได้เห็นว่าไอ้ Predator ตัวใหม่นี้มันมีรูปร่างใหญ่กว่าคลาสสิก Predator เอามากๆเลยนะครับ แถมมันยังแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยด้วย มันก็ได้คุยกันเป็นภาษา Predator นะครับ บอกว่าบอกกูมาว่าของอยู่ไหน ไอ้คลาสสิก Predator มันก็ไม่ตอบนะครับ แล้วมันก็ยิงสวนไปเลยหนึ่งนัดทันที ทั้งสองก็เปิดฉากซัดกัน Classic Predator มันก็สู้ไม่ได้แม้แต่น้อยเลยนะครับ จนสุดท้ายมันก็โดนกระชากหัวหลุดออกมาพร้อมกระดูกสันหลัง ตามแบบฉบับของ Predator เลย ขอเสริมนะครับ เหตุผลที่ Predator มันกระชากหัวออกมาพร้อมกระดูกสันหลัง มันไม่ได้ทำเพื่อเอาสนุกอย่างเดียวนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะต้องการเอาไขกระดูกสันหลังของทุกเผ่าพันธุ์ไปด้วย ในการล่าของมันแต่ละครั้ง เพื่อที่จะเอาไปศึกษา แล้วก็เอามาผสมกับพันธุกรรมของเผ่าพันธุ์ของมันเอง เพื่อที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ของ Predator มันแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ผมลืมบอกไปอีกอย่าง ไอ Predator ตัวใหญ่มันมีชื่อว่า Ultimate Predator นะครับ มันก็คืออีกขั้นหนึ่งของ Predator ที่ผสมกับ DNA ของหลายๆ เผ่าพันธุ์ที่มันล่ามา จนมันกลายมาเป็น Ultimate Predator ที่เราได้เห็นกัน คือมันแข็งแกร่งสุดๆ วิวที่มาไม่ทันมันก็ได้มาดูสภาพศพของ Classic Predator นะครับ แล้วมันก็บอกว่ากูคิดว่าไงรู้ไหม กูคิดว่าไอ้ตัวนี้มันหักหลังเผ่าพันธุ์แล้วก็หนีมาจนทำให้ไอ้ตัวใหญ่มันตามมาเก็บงาน พวกของพระเอกที่หนีมาแอบ ทหารบ้าที่มันมีชื่อว่าเนตตี้ก็ได้ไปเจอกับหมา Predator ที่แอบตามมานะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นหมาที่เชื่องกับมนุษย์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โดนไปเม็ดเดียวกลายเป็นหมาน่ารักทันที ในขณะเดียวกัน พวกของไอวิวมันก็ได้ตามหาพวกพระเอกจนเจอ แล้วก็มาถามหาปลอกแขนของ Predator ทางด้านบ้านของพระเอก ตอนนี้ก็โดน Ultimate Predator บุกเข้ามานะครับ แล้วก็จัดการทหารไป 2 คน พร้อมกับเห็นพิกัดของยานของ Classic Predator ที่มันหนีมา จากแผนที่ของลอรี่ที่วาดไว้นะครับ คือลอรี่มันเห็นแผนที่จากหน้ากากของ Classic Predator แล้วมันก็วาดใส่กระดาษไว้ ไอวิวที่มันรู้ว่าลอรี่รู้เส้นทางไปหายาน มันก็เลยจับตัวไปนะครับ แล้วก็สั่งเก็บพระเอกกับด็อกเตอร์แบ็กเกตแต่พระเอกมันก็จัดการทหารไปได้แล้วก็หนีออกมา ส่วนทางด้านของด็อกเตอร์แบ็กเกตก็ได้น้องหมา Predator มาช่วยไว้ได้ทันนะครับ พอมาถึงยาน ไอวิวมันก็ได้ให้ลอรี่ไปเปิดยานให้นะครับ และมันก็ปรากฏว่าไอเด็กมันทำได้ ทุกคนก็เลยได้เข้าไปสำรวจข้างในยาน ส่วนพวกของพระเอกก็แกล้งสะดุดสายสัญญาณเตือนนะครับ เพื่อที่จะหลอกล่อความสนใจ แล้วก็ให้พระเอกใช้อุปกรณ์ของ Predator พรางตัวเข้ามาช่วยลอรี่ หนึ่งในทหารบ้าก็โดน Ultimate Predator โผล่มาจัดการจากทางด้านหลังนะครับ พี่แกเลยยิงพลุเพื่อเตือนเพื่อนๆว่ากูโดนแล้ว และไอวิวที่มันได้โอกาสมันก็เลยซัดหน้าพระเอกไปหนึ่งทีแล้วก็รีบหนีออกมา และ Ultimate Predator มันก็ได้ลงมาจัดการกระทืบพวกทหารตายไปเป็นกองเลย ผมว่าไอตัวนี้มันโหดกว่า Berserker Predator เยอะ มันคืออีกขั้นหนึ่งของ Predator ไปแล้ว พอกระทืบเสร็จ พี่แกก็เดินขึ้นยานไปแบบชิลๆเลยนะครับ พร้อมกับใช้เครื่องแปลภาษาคุยกับพวกพระเอกว่าหวัดดี กูสนุกดีที่เห็นพวกมึงซัดกันเอง กูมาที่นี่เพื่อทำลายยานลำนี้เท่านั้น พวกมึงเอามันไปไม่ได้ สิ่งที่พวกมึงทำได้ก็คือพวกมึงต้องรีบหนีไป กูเห็นหนึ่งในพวกมึงเป็นนักรบตัวจริง คนนั้นมีชื่อว่าแมคเคนนา และมันจะเป็นรางวัลของกู กูจะให้เวลาพวกมึงหนี พอพี่แกพูดจบพวกพระเอกก็รีบไปเตรียมอาวุธทันทีเลยนะครับ พระเอกกับไอวิวก็ได้มาร่วมมือกันแบบไม่ต้องนัดหมาย พอถึงเวลา Ultimate Predator ก็ออกล่าทันที ไอวิวมันก็ได้เอาปืนติดไหล่ของ Classic Predator มาใช้นะครับแบ็กซ์ลีย์กับแฟนเขาก็ได้อาสาจะล่อ Ultimate Predator ไว้ และให้ทุกคนหนีไปตรงกับดักระเบิดที่วางเอาไว้ และแผนมันก็สำเร็จนะครับ แต่แบ็กซ์ลีย์กับแฟนก็ตายอยู่ดี แต่ก่อนจะตายพวกเขาก็ได้สร้างบาดแผลให้ Ultimate Predator เยอะพอตัวเลย วิ่งมาได้สักพัก Ultimate Predator ก็ตามมาจนทันนะครับ และมันก็เรียกชื่อแมคเคนนาพระเอกเลยตัดสินใจเสียสละตัวเองเพื่อที่จะให้ลูกได้อยู่รอด ยอมมอบตัวกับ Ultimate Predator แต่พี่พีแกบอกไม่ใช่มึง และก็จัดการโยนพระเอกทิ้ง พร้อมกับเดินไปจับตัวลอรี่นะครับ คือแมคเคนนาที่มันต้องการนี่ไม่ใช่พระเอกนะ แต่มันคือลอรี่แมคเคนนานี่เอง ไอ้ควินหน้าแตก และมันก็เอาลอรี่มายัดไว้ในยานนะครับ แล้วก็พร้อมจะออกยานทันที พวกพระเอกที่วิ่งตามมาไม่ทันก็ได้ตัดสินใจกระโดดเกาะยานไปด้วยนะครับ และในตอนที่ยานมันขึ้น Ultimate Predator มันก็ได้เปิดเกราะพลังงานนะครับทำให้เกราะมันตัดขาเนตตี้จนขาดแล้วมันก็กลิ้งตกยานไป ส่วนทางด้านของวิลเลียมที่อยู่ข้างนอกเกราะ มันก็ได้ตัดสินใจเสียสละตัวเองโดยการกระโดดเข้าไปในใบพัดของยานจนระเบิดทำให้ยานเกิดความเสียหายอย่างหนัก ส่วนพระเอกก็สไลด์ลงมาตรงประตูแล้วก็เปิดประตูเข้ายานไปแบบง่ายๆเลยนะครับ คืออยู่ดีๆมึงก็เปิดเป็น พอเข้ามาได้พี่แกก็ซัดกับ Ultimate Predator ทันทีเลยนะครับ จนทำให้มันเสียการควบคุมยานและยานก็ตก Ultimate Predator ที่โมโหจัดๆก็ตามลงมากระทืบพระเอกไปหนึ่งชุด แต่ทันใดนั้นด็อกเตอร์แบ็กเกตที่ไปเก็บลูกแก้วหายตัวมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็กระโดดเข้ามาช่วยพระเอกนะครับ แล้วก็จัดการเอาปืนเป่าขมับพี่ Predator ไปหลายนัดเลย จนทำให้มันมึนหัวแล้วก็เปิดโอกาสให้พระเอกได้สวนคืนกลับ โดยการ spear มันตกหน้าผาไปหนึ่งที แต่หน้าผามันไม่ได้สูงมาก แถมไอหมามันยังคาบระเบิดมาวางให้ด็อกเตอร์ด้วยนะครับ แสนรู้จริงๆ ลอรี่ที่เห็นว่า Ultimate Predator มันยืนอยู่ใกล้ยาน ไอเด็กมันก็เลยวิ่งไปกดปุ่มเปิดเกราะพลังงานนะครับทำให้เกราะมันตัดแขน Predator ขาดไปหนึ่งข้างแบบฟรีๆ พระเอกที่ได้โอกาสก็รีบวิ่งมาหยิบแขนของ Predator แล้วก็เอาระเบิดเสียบเข้าไปที่ใบมีด หลังจากนั้นก็จัดการยิงไปที่ขาของพี่พีจนระเบิดกระจุยไปทันทีเลย แต่พี่แกก็ยังไม่ตายนะครับ พระเอกก็เลยตามมาซ้ำอีก 6 นัด Ultimate Predator ไปหวัน และในตอนจบสิ่งที่ Classic Predator มันขโมยและหนีมาเพื่อที่จะเอามาให้มนุษย์ จน Ultimate Predator มันต้องตามมาเก็บ มันก็คือชุดเซตที่เอาไว้ฆ่า Predator โดยเฉพาะนะครับ มีชื่อเรียกว่า มือฆ่า Predator และ Predator 4 The Predator ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Predator ภาคนี้ก็เป็นภาคล่าสุดของซีรีส์ Predator แล้วนะครับ ผมก็หวังว่ามันจะมีภาคต่อๆไปนะ เพราะมันทิ้งท้ายมือฆ่า Predator ไว้สุดเท่เลยทีเดียว และสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาคเก่าๆมาก่อน ก็สามารถคลิกที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาค 1 2 3 กันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้คำพูดใดที่ทำให้เพื่อนๆไม่พอใจ ตัวผมเองต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ